ผมร้อยตำรวจเอกส้มพงษ์สน.ดอนแมว วันนี้มาแจ้งความเรื่องอะไรครับ
บ้านผมมีคนยกเค้า
ยกเขาอย่างเดียว หรือว่ายกทั้งเขายกทั้งตาเองด้วยครับ
ไม่ใช่ยกเค้าแบบนั้น หมายถึงมีโจรขึ้นบ้าน
อ๋อขึ้นบ้าน แล้วเขาขึ้นทางบันไดหรือทางลิฟต์ล่ะครับ
ไม่ใช่เว้ย หมายถึงมีโจรเข้ามาในบ้าน แล้วก็ยกของออกไป
อ๋อขนของย้ายบ้าน แล้วย้ายจากไหนไปไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่เว้ย หมายถึงมีคนเข้ามาในบ้านผมยกของออกไปโดยที่ผมไม่ได้อนุญาต
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่อนุญาตเขาล่ะครับ
อ้าว จะอนุญาตได้ไงวะ มันเป็นโจร
อ้าวคุณอย่าตัดสินคนสิครับโจรก็มีหัวใจคุณก็อนุญาตเขาได้นะ
อะไรของมึงเนี่ย คือโจรนะเว้ย คือมันเข้าบ้านกู แล้วของมีค่ากูก็หาย
อ้าวเฮ้ยหายได้ยังไงอ่ะโอ้โหปาฏิหาริย์จริงๆเลยเชียว
ตกใจอะไรของมึงวะ โจรมันมาเอาของที่บ้านกูไปขายเว้ย
อ๋อผมเข้าใจแล้วโจรมาเอาของไปขาย แล้วเขาขายใน TikTok ปักตะกร้าปะ
ตะกร้าแม่มึงดิ บ้านกูไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
ตกแต่งใหม่ไปเลยครับผมแนะนำแนวมินิมอลมูจิ
มูจิลงป้านะอามึงสิ กูมาแจ้งความเว้ย
อ๋อโอเคครับมาแจ้งความเรื่องอะไรครับผม
บ้านกูโดนยกเค้า
ยกเขาอย่างเดียวหรือว่ายกทั้งเขาทั้งตะเองครับผม
พ่อมึงแย่แม่มึงตุย
ตุยนานหรือยังครับ